สิ่งที่เราสอนเราสอนให้ด้วยความเมตตาบริสุทธิ์เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลาย ไม่ได้สอนด้วยคาดคะเนไม่ได้สอนด้วยความด้นเดา สอนที่เป็นสัจจะคือความจริงให้ลูกให้เต้าในไตรโลกธาตุทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งเทพบุตรเทวดา การเวียนว่ายตายเกิดถือเป็นญาติหมดตามธรรมตามวินัย ผู้ที่เคารพกราบไหว้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิก็จะได้บุญอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็แล้วแต่เรื่องของใครเรื่องของมัน พุทธองค์ก็ไม่ให้เข้าไปก้าวก่ายไม่ให้ไปเสี่ยมสอนเพราะถือว่าพวกวัฏปรมะ สอนไม่ได้บอกไม่ได้ตัดสะพาน ห้ามกลุ่มนั้นที่เป็นพวกปัทถปรมะไม่เลือกว่ามนุษย์ไม่เลือกวิญญาณไม่เลือกไม่เลือกเทวบุตรเทวดา ห้ามสอนเอา สอนเอา ผู้ที่มีภูมิอัตภูมิธรรมสามขั้นต้น วิปติจันยูอุคติตันยูเนยยะ นั่นสอน พวกปัทถปรมะห้ามสอน สอนก็ไม่เข้าจิตเข้าใจไม่สามารถที่จะสอนได้ ถ้าว่าสัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานบางประเภท ก็ยังรู้จักคุณ งามความดีอยู่ สร้างบารมีเป็นโพธิญาณก็มี ยังรู้จักว่าสิ่งไหนควรไม่ควรอยู่ แต่พวกปัทถปรมะ นอกเหนือกว่านั้น แต่ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ใช่ เป็นภูตผีปีศาจเป็นอสุรกายเป็นเปรตก็ไม่เชิง ถ้าพูดตามภาษาธรรมก็เร็วกว่านั้น สอนไม่ได้พุทธองค์ไม่สอนเอาลูกเต้า เราไม่ใช่บุคคลเช่นนั้น เราเป็นบุคคลหนึ่งใน สามจำพวกแรกที่สามารถเชื่อมสอนได้อยู่ ขวัญขวายตะเกียกตะกายซึ่งคุณงามความดีอยู่ ขวัญขวายตลอดตลอดตะเกียกตะกายตลอดตลอดเพื่อบุญเพื่อกุศล เข้าสู่จิตสู่ใจตลอด นั่นเป็นสิ่งที่แน่ใจตายใจว่าพวกเราไม่ใช่พวกวัฏปรมะ การสร้างบารมี มากน้อยต่างกันของสัตว์โลกเพราะเป็นนานาจิตตัง แต่การสร้างบารมีก็ถึงเป้าหมายที่สูงสุดนั่นก็คือมรรคผลปณิพพานเช่นเดียวกัน